แฟนๆบ่าวสองลูก สวัสดีครับ พุธที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มแล้วมีกีฬาใดบ้าง ติดตามดูครับ มีรายการวอลเลย์บอลหญิง วี เอ็น แอล เนชั่นลีกครับ เริ่มแล้ว สิบสี่ สิบห้า นี่เริ่มแล้ว วันนี้ครับมีเทปบันทึก อิตาลีพบโปแลนด์ และจีนพบเกาหลีใต้ ดูด้วยกัน แล้วมาเชียร์กีฬา วอลเลย์บอลเนชั่นลีกด้วยกัน วี เอ็น แอล สองศูนย์สองสี่ กดติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ แล้วเชียร์กีฬาด้วยกันครับ ไปกันเลย